พระกิตติคุณลูกา ลูกาได้ค้นคว้าจากบรรดาผู้เห็นเหตุการณ์ชีวิตของพระเยซู แล้วจึงเรียบเรียงเรื่องราวขึ้นมาใหม่
โดยให้เรื่องเริ่มต้นจากเนินเขาในกรุงเยรูซาเล็มเพราะเป็นสถานที่ซึ่งผู้เผยพระวจนะโบราณได้กล่าวว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะเสด็จมาด้วยพระองค์เองเพื่อสถาปนาอาณาจักรของพระองค์เหนือแผ่นดินโลกนี้
ในกรุงนี้บรรดาปุโรหิตเป็นผู้ดูแลพระวิหาร และมีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเศคาริยากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพระวิหาร เมื่อเขาได้เห็นนิมิตที่ทำให้เขาตกใจสุดขีด ทูตสวรรค์องค์หนึ่งได้ปรากฏแก่เศคาริยากล่าวว่าเขาและภรรยาจะมีบุตรชาย แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันยังไง
ลูกาบรรยายไว้ว่าทั้งเศคาริยาและภรรยาชรามากแล้วทั้งคู่ไม่เคยมีบุตรสำเร็จเลยตรงนี้ลูกาได้วางเหตุการณ์ให้คู่ขนานกับเรื่องของอับราฮัมและซาราผู้เป็นบรรพบุรุษยิ่งใหญ่ของอิสราเอลเพราะทั้งคู่ชรามากและไม่สามารถมีบุตรเช่นกัน
แต่พระเจ้าได้ทรงประทานบุตรชายชื่ออิสอัคให้กับพวกเขาอันกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของชาติอิสราเอล
ดังนั้นลูกากำลังบอกเป็นนัยว่าพระเจ้าต้องการกระทำบางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่งแก่ประชาชนของพระองค์อีกครั้ง
ทูตสวรรค์บอกให้เศคาริยาตั้งชื่อบุตรชายว่ายอห์น
และทูตยังกล่าวว่าบุตรชายคนนี้จะทำให้คำสัญญาของผู้เผยพระวจนะโบราณของอิสราเอลนั้นเป็นจริง คำสัญญาที่ว่าวันหนึ่งจะมีผู้หนึ่งเข้ามาเตรียมอิสราเอลให้พร้อมพบพระเจ้าของพวกเขาเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาครองราชย์ที่กรุงเยรูซาเล็ม
เพราะว่าเวลานี้เยรูซาเล็มถูกปกครองโดยโรม
ใช่ หากจะระบุให้ชัดถูกปกครองโดยบุรุษผู้หนึ่งนามว่าเฮโรดซึ่งเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดของอาณาจักรโรม ดังนั้นชาวยิวจึงไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่าการได้เสรีภาพที่จะปกครองตนเองในดินแดนของตน
งั้นนี่ก็เป็นข่าวที่น่าตกใจนะสิ ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป พระเจ้ากำลังจะเสด็จมา แต่พระองค์จะเสด็จมายังไงล่ะ
ในการอธิบายเรื่องนี้ลูกาได้พาเราออกจากกรุงเยรูซาเล็มแล้วขึ้นไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนเนินเขาในแคว้นห่างไกลโพ้นที่เรียกว่ากาลิลีและที่นั่นเราได้พบหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ามาเรียมหรือที่เราเรียกเธอว่ามารีเธอได้มั่นเพื่อออกเรือน
มีทูตสวรรค์ก็ได้ปรากฏต่อมารีกล่าวว่าเธอกำลังจะมีบุตรชาย
เธอจะตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซูซึ่งเป็นคำฮิบรูมีความหมายว่าพระเจ้าทรงช่วยให้รอด และเขาจะเป็นกษัตริย์เหมือนอย่างกษัตริย์ดาวิดจะปกครองประชาชนของพระเจ้าชั่วนิรันดร์
แล้วมารีถามกลับว่าจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรในเมื่อข้าพเจ้าเป็นสาวพรหมจารี
เธอได้รับคำตอบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เดียวกับที่นำชีวิตและความสว่างออกมาจากความมืดในปฐมกาลบทที่1นั้นจะให้กำเนิดชีวิตในครรภ์ของเธอ พระเจ้ากำลังจะทรงผูกพันพระองค์เองกับมนุษยชาติผ่านการปฏิสนธิและการกำเนิดของพระเมสสิยา
ดังนั้นมารีจึงได้เปลี่ยนจากสาวบ้านนอกห่างไกลไร้ชื่อเสียงมาเป็นมารดาของกษัตริย์ใช่ไหม
ถูกต้อง อันที่จริง เธอได้ร้องเพลงเล่าเรื่องราวว่าการพลิกกลับของสถานะทางสังคมของเธอกำลังชี้ไปถึงความวุ่นวายยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมา โดยความวุ่นวายนี้จะผ่านมาทางลูกชายของเธอ พระเจ้ากำลังจะทรงถอดบรรดาผู้นำจากบัลลังก์และยกย่องคนยากไร้และคนถ่อมตน บุตรชายนี้จะทำให้ระบบของโลกกลับตาลปัตร
แล้วเมื่อมารีท้องแก่แล้ว เธอกับโยเซฟคู่หมั้นของเธอต้องลงไปยังเบธเลเฮม
ใช่ ตอนนั้นมีพระราชกฤษฎีกาบังคับใช้ทั่วทั้งจักรวรรดิโรมเกี่ยวกับภาษีใหม่ ดังนั้นทุกคนต่างต้องไปขึ้นทะเบียนยังเมืองตามสายตระกูลของตน
คนมากมายได้เยือนเมืองเบธเลเฮมจนทั้งคู่ไม่สามารถหาที่พักได้
ในที่สุด สถานที่เดียวที่พวกเขาพอจะพักได้ในขณะนั้นก็คือคอกสัตว์
ในตอนนี้ถัดมาไม่ไกลจากนั้นก็มีคนเลี้ยงแกะกับฝูงแกะของพวกเขาและทูตสวรรค์องค์หนึ่งได้มาปรากฏและทำให้คนเลี้ยงแกะตกใจสุดขีดทูตสวรรค์ได้บอกว่าให้พวกเขาเฉลิมฉลองกันเพราะคืนนี้ที่เมืองเบธเลเฮมองค์พระผู้ช่วยให้รอดได้มาบังเกิดแล้ว
ใช่ พวกเขาได้รับแจ้งให้ไปพบทารกนี้ พวกเขาจะรู้ว่าทารกนี้คือพระเมสสิยา หากพบทารกถูกพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ซึ่งมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ
ใช่สิครับมันสกปรกสุดๆเลยแหละ
แต่คนเลี้ยงแกะก็ไม่ค่อยสะอาดเหมือนกัน พวกเขาได้พบทารกแรกเกิดที่ชื่อเยซู ในที่ที่มอซอเขาจึงรู้สึกประหลาดใจมากๆ เหล่าคนเลี้ยงแกะกลับไปพร้อมครุ่นคิดว่าแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ
และนี่ก็แปลกประหลาดสุดๆเลยลองคิดดูสิหากพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยโลกจริงคุณคงไม่คาดหวังว่าพระองค์จะเสด็จมาในแบบนี้เกิดในคอกสัตว์เกิดจากหญิงสาววัยรุ่นคนที่เฉลิมฉลองด้วยคือคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อย
ใช่เลย ทุกอย่างในเรื่องราวของลูกากลับหัวกลับหางไปหมด และนั่นคือประเด็นเลย ลูกากำลังชี้ให้เห็นว่าอาณาจักรของพระเจ้าถูกเปิดเผยครั้งแรกในสถานที่สกปรกท่ามกลางคนยากจน ก็เพราะพระเยซูเสด็จมาที่นี่เพื่อนำความรอดมาโดยการพลิกระบบของโลกให้กลับตาลปัตร